เวลาได้มาถึงแล้ว ที่จะถล่มศัตรูตัวฉกาจตัวนี้ พวกเราจะถล่มมันด้วยการผสมผสานระหว่างทัพเรือ ทัพบก และทัพอากาศของกองกำลังสัมพันธมิตรไปด้วยกัน
สี่สอง
ขยี้มัน
ยิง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 จัดการพลปืน
กูไม่เกี่ยว ยิงผู้หวังผล
อัตราจอเลือก
พบกับ สิบห้า unit ใหม่
อนุมัติปฏิบัติการจู่โจมเซเปิลวิ่งเหือนเบเกอรี่
กำลังไปแล้ว คนหลังอาจจับไว้ดีนะเว้ย
อัตราจรกำลังลงเป้าหมาย
เปิดลักนายมีเป้าหมายใหม่แล้ว
ปะทะยานก่อข้าศึกโอ้พระเจ้าไว้ได้ระเบิด ยานก่อหนักยิงแม่ง ปืนหลักสิบเอ็ดนาฬิกาเฮ้ย
โทษทีด้วยยานก่อนแล้วเสร็จแล้ว และมันจะไม่มีช่วงเวลาความมืดมิดอีกต่อไปแล้ว เพราะกองกำลังสัมพันธมิตรจะยุติสงครามด้วยการมีชัยเหนืออักษะมาสู่ความอบอุ่นแล้ว
กูเป็นอะไรคะความอบอุ่นโว้ย
เคลื่อนร่อนเข้าสู่สนามรบแล้ว พบกับแปดแผนที่ใหม่ โชคดีทุกท่าน พวกเราจะลงเพื่อราชาและประเทศ
ไม่ได้ไม่ได้เราเสร็จมาแล้วเราเสร็จมาแล้วขอย้ำทีเราเสร็จมาแล้ว
ไอ้พวกเว้นน่ะมันควรหลบทางพวกเราเนี่ย
เข้าปะทะปืนทอนน้ำ
วิ่งไปไส้หมาเลยประจำที่ประจำที่
ประสบการณ์ใหม่สำหรับเกมแนวอาร์ทีเอส
รอคำสั่งอยู่
พีซีเกมเมอร์
ปฏิบัติการจู่โจมถูกอนุมัติ เอาว่าไงทอมมี่เอานะไอ้ยังกี้
นั่นมันไก่พวกอีวานไหม
เยง เยง
เย้ ไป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 อยู่อีเวนเลย
ขอโทษนะกูยานเกาะข้าศึกหน้าอยู่ในระยะการมองเห็น
เขาเรียปืนหลัก ยิงมันเลย
มาแล้วถึงปลายแห่ง Battle Rifle หน่อยสิโว้ยไอ้ยานเกาะเฮงสวย
ปืนหลักยิง ไอ้เสือเลยมันทำมันแบบจะเข้าเรา
ไอ้ชิบหายไอ้เชี่ยรักกระสุนติดไฟปืนหลักยิงได้ นี่แหละคือเวลาที่จะเป็นกระแสสงครามมึงชอบจริงใช่ไหมล่ะ
ฮุรา
โอ้ยไอ้เวนไอ้ ขอโชคดีสำหรับพวกคุณทุกคน และล่าให้สนุก ในดินแดนหลักของยุโรป Company of Heroes The Britain Force สามารถจับจองได้เราที่ Steam